สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านผมอำนวยสังวาลย์เล็ก ทีมข่าวอินไซด์ตำรวจลูกทุ่งเกษตรสัญจรนะครับวันนี้ก็ได้มาลงพื้นที่อยู่ที่ตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเราจะพาท่านผู้ชมมา พบเกษตรกรนะครับที่ได้ปลูกนะครับถั่วดาวอินคานะครับณพื้นที่แห่งนี้ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสัก5ไร่เศษนะครับซึ่งทำแนวทางเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ผู้ชมได้พบกับเจ้าของแปลงนี้นะครับชื่อคุณอำนวยแสงใสนะครับซึ่งอยู่กับเราพร้อมณที่นี้แล้วครับสวัสดีครับคุณอำนวยครับผม
ครับผม
แปลงนี้ปลูกมานานยังครับ
ปลูกมา4-5 ปีนะครับ
4-5 ปีเดี๋ยวช่วยอธิบายผู้ชมเลยว่าที่หน่วยปลูกอะไรอยู่บ้างอธิบายผู้ชมไปทีละอย่างเลย
อย่างใกล้ตรงนี้ก็มีดาวอินคาครับ
ดาวอังคารนี่เราปลูกเป็นหลักเลยนะ
มี ครับผมดาวอินคา
อันนี้เป็นพืชที่ทำสมุนไพร
ครับสมุนไพร
อันนี้เราไปแปรรูปอะไรมั่งหลักๆที่ทำอยู่
ก็ เก็บใบเอาไปตากแดดแล้วครับแล้วก็มาหั่นมาชงชาครับ
อ๋อนี่เราทำเป็นใบชา
ครับใบชา
แล้วเมล็ดมันฮะ
เมล็ดนี่ก็ตากแห้ง
ลองชี้ ให้ผู้ชมดูที่ฝัก
ก็ ตรงนี้มันจะเล็กหน่อยฮะแต่ตรงนี้มันก็จะสวยใหญ่อย่างนี้ครับ
อ๋ออันนั้นคือยังไม่แก่ใช่ไหมครับ
นี่ครับ ข้าวจะไม่แก่นะฮะ
แล้วลองดูฝักแก่ๆสิ
ฝักแก่ๆก็
ที่เราเอามาแปรรูป
อย่างนี้เลยครับ
อันนี้นะโชว์ให้ผู้ชมดูนิดนึง
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับอันนี้ฝักแก่มันใช่ไหมครับ
ฝักแก่ครับผมฝักแก่อย่างนี้เลยครับเลย
แล้วงี้เราไปแปรรูปทำยังไงฮะ
ก็ต้องแกะออกอย่างนี้ครับ แกะออกแล้วก็ปอกเปลือกเม็ดในออก
เราเอาเม็ดในมันใช่ไหม
ครับทุบเม็ดในออกอย่างนี้ครับนี่ครับ เม็ดในออก
แล้วเราก็เอาไป
มีดไม่มี
คั่วใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครับเม็ดในเป็นอย่างนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับสีน้ำตาล
นะครับท่านผู้ชมลองดูจากภาพนะครับ
นี่ครับจะสีน้ำตาลตรงนี้ครับ
อ๋อมันก็จะมีหลายชั้นเลยนะถั่วดาวอินคาเนี่ย
ครับครับใช่แต่ครับ
แสดงว่ามันต้องมีดีอยู่ข้างในมันถึงว่า
ครับไม่ดีข้างใน
ปกป้องอยู่หลายชั้นเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ก็ลองดูนะครับตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับท่านผู้ชมก็มาศึกษาเรียนรู้กันได้ แล้วนอกจากไอ้ดาวอินคาแล้วเนี่ยตรงนี้เพราะว่าเราปลูกแบบเศรษฐกิจพอเพียงเราแนะนำผู้ชมนิดนึงเราเสริม
ก็ มีครับพื้นล่างนี่ขอบร่องผมมีผักกูดครับผักกูดครับ
อันนี้อะไรครับ อ๋อผักกูดนะครับ
เป็นยอดผักกูดฮะ
ผู้ชมลองดูนะครับบางท่านก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ
นี่ครับ
อันนี้คือผักกูด
ผักกูดปลูกพื้นร่อง
อันนี้เราไปทำกินอะไรได้มั่งผักกูดนะฮะ
โอ้ผัดกับน้ำมันหอยครับ
อ๋
ตัดยอดเด็ดไปฮะแล้วก็ตัดเป็นท่อนไปผัดน้ำมันหอย
อ เราใช้ยอดใช้ใบมันอ่อนๆเนี่ย
ครับล้างสะอาดครับผมยอดใบนะครับ
อ๋อ อันนี้เราก็สามารถปลูกชายร่องได้ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ที่นี่เราเน้นแบบธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติครับ
สารพิษไม่ใช้เลย
ใช่ครับธรรมชาติ
เน้นแนวอินทรีย์เลย
ใช่ครับ
นะครับนอกจากผักกูดแล้วมีอย่างอื่นไหมลองชี้ให้ผู้ชมดูหน่อย
ก็มีต้นไผ่
มีไผ่
มีกล้วย
มีกล้วย
มะม่วง
มะม่วง
ครับแล้วก็ที่แซมอยู่มีมะยงชิดมีผลไม้
อ๋อยังเห็นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ต้นเล็กๆอันนี้อะไรครับ
มะยงชิดครับ
มะยงชิดเสริมไว้ใหม่เลยนะครับนะครับ
ครับสวยใหม่เลย เนี่ยครับ
ก็มีหลายหลากนะครับที่อย่างนี้แล้วก็นอกจากอันนี้อะไรครับอันนี้ที่เห็นอยู่ชายร่องเป็นเฟิร์นนะครับ
แล้วก็ เฟิร์นครับเป็นเฟิร์นเป็นเฟิร์น
อันนี้เราจะไปใช้เกี่ยวกับทำอะไรได้ หรือพวกประดับใช่ไหม
ประดับใช่ครับ
เฟิร์นอันนี้ก็เป็นไม้ประดับอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตระกูลเดียวกับผักกูดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับผมคนเดียวครับ
นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็มาเรียนรู้หรือมาศึกษาได้นะครับที่น้อยก็ยินดีใช่ไหมเพราะว่า
ครับยินดียินดี
เราทำเกษตรแบบอินทรีย์
ครับ
เป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ครับใช่
นะครับ เราก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณ
ท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของดาวอินคานะครับ ก็ทีมงานอินไซต์ตำรวจลูกทุ่งเกษตรสัญจรนะครับ ก็ออนไลน์อยู่ในขณะนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านก็ติดตามกันได้นะครับ ข่าวดีๆ มีสาระเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ